สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง นิสัยรู้จักประมาณในการรับและการใช้จีวร
สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน สำหรับหัวข้อธรรมที่จะได้คุยกันในเช้าวันนี้คือหัวข้อที่ชื่อว่า นิสัยในการรู้จักประมาณในการรับและก็การใช้จีวร ซึ่งหัวข้อถัดจากนี้ไปจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยสี่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็ขอให้ธรรมทายาทตั้งใจฟัง เนื่องจากว่าเรื่องของปัจจัยสี่นี้จะเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการบวชเป็นพระภิกษุ ก็จะต้อง ใช้สอยปัจจัยสี่ด้วยความระมัดระวังเนื่องจากเป็นสิ่งของที่ได้มาจากญาติโยม ที่เขาตั้งใจทำบุญ ตั้งใจที่จะทำให้พวกเรานั้นมีโอกาสในการประพฤติปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่ สำหรับวันนี้จะมีคำอยู่สองคำที่น่าสนใจก็คือคำที่ เราเรียกว่าการรู้จักประมาณ กับอีกคำหนึ่งก็คือคำที่ชื่อว่าการรับและการใช้จีวร ในเรื่องของการรู้จักประมาณนั้นการรู้จักประมาณคืออะไร ถ้าสรุปให้ง่ายเลยก็คือการรู้จักประมาณนั้นหมายถึง การเป็นผู้รู้จักความพอดี พอดีในทุกๆเรื่องที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ถ้าเมื่อไหร่เราไม่รู้จักความพอดี เช่นเราเป็นผู้ รับสิ่งของมามากเกินไป อย่างยกตัวอย่างเนื่องจากเราเป็นพระญาติโยมทั้งหลายเขาก็อยากทำบุญกับพวกเรา ก็อาจจะมาถวายจีวร ไตรหนึ่งบ้างสองไตรบ้างหลายๆคนก็กลายเป็นหลายๆไตร หากเราไม่รู้จักประมาณในการรับ ก็จะกลายเป็นคนที่เรียกว่ามักมาก ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามักมากแล้วเนี่ยคือไม่รู้จักความพอดี เมื่อนั้นการบวชการประพฤติพรหมจรรย์การฝึกฝนอบรมตนเองของพวกเราก็จะหย่อนลงไป เพราะฉะนั้นการรู้จักประมาณนั้นก็คือ คนที่รู้จักความพอดีในการรับ และก็การบริโภคหรือการใช้นั่นเอง เพราะฉะนั้น พวกเราเองจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการรับ และก็การใช้ให้ดีซึ่งเดี๋ยวจะได้อธิบายต่อไป สำหรับเรื่องของจีวรนั้น จีวรนี่มีเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียว ถามว่าจีวรนั้นคืออะไร โดยปกติและคำว่าจีวรนี้จะหมายถึงผ้า ซึ่งพระภิกษุสงฆ์นำมาใช้สอยในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไป บางทีเรานำมาใช้เป็นผ้านุ่งผ้าห่ม เราก็เรียกว่าไตรจีวร บางครั้งเอามาใช้เป็นผ้ารองนั่ง ก็กลายเป็นนิสีธนะ บางทีเอามาใช้เป็นผ้าประเภทอื่นๆ เช่นผ้าสรงน้ำอย่างนี้เป็นต้น ก็จัดว่าเรียกว่าจีวรเช่นเดียวกัน แต่ว่าโดยในความหมายทั่วๆไปแล้วเนี่ย เรามักจะหมายถึงผ้าผืนใดผืนหนึ่งในไตรจีวร เช่นเป็นผ้าทาบที่เราเรียกว่าสังฆาติ หรือจะเป็นผ้านุ่งที่เรียกว่าผ้าอันตรวาสก หรือจะเป็นผ้าห่มที่เราเรียกว่าผ้าอุตราสงฆ์ โดยทั่วๆไปแล้วนี่ในภาษาไทยของเรามักจะเรียกผ้าห่ม หรืออุตราสงฆ์นี้ว่าจีวร เพราะฉะนั้นในคำว่าจีวรที่เราหมายถึง เราอาจจะหมายถึงผ้าห่มของเราก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงผ้าประเภทอื่นๆก็ได้ นี่คือผ้าที่เรียกว่าจีวร ทีนี้เมื่อเรารู้ความหมายของคำว่าจีวรแล้ว เราก็น่ามาดูว่าความเป็นผู้ที่รู้จักประมาณเนี่ยในการรับและก็การใช้จีวรนั้นดูจากอะไร อันดับแรก เราน่าจะมาดูเรื่องของความพอดีนะ ของเรื่องของจีวรกันสักนิดหนึ่งก่อน แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นก็อาจจะมาเรียนรู้เรื่องของกำเนิดของจีวรสักนิดหนึ่งนะจะเล่าให้ฟังพอคร่าวๆ ก็คือผ้าจีวรนี้ปกติแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ใช้ผ้าบังสุกุล ผ้าบังสุกุลก็คือผ้าเปื้อนฝุ่น เช่น พระเองในสมัยพุทธกาล อาจจะไปหยิบไปจับเอาจากผ้าที่เขาทิ้งเอาไว้แล้ว บางครั้งเป็นผ้าห่อศพบ้าง ผ้าที่เขาทิ้งตามกองขยะบ้าง ก็ไปหยิบไปสอยเอาผ้าเหล่านั้นมา แล้วก็มาซักมาย้อมมาตัดกันไปเนี่ยใช้กันไปในลักษณะอย่างนั้น แต่พอมาในระยะหลัง มีหมอชีวกะโกมารภัจนี่ท่านเป็นผู้มีคุณกับพระศาสนาอย่างมาก เนื่องจากว่าท่านเป็นบุคคลแรก ที่ขอถวายผ้าจีวร ที่มาจากคหบดีเนี่ยคือหมายความว่าชาวบ้านชาวเมืองสามารถที่จะทำผ้าจีวรและนำมาถวายพระ พระท่านจะได้ไม่ต้องลำบากเรื่องของการหาจีวรอีก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็อนุญาต ตั้งแต่นั้นมาพระเราก็เลยมีจีวรที่ได้จากญาติโยมมาอีกทางหนึ่ง
หมอชีวกะโกมารภัจ แพทย์ประจำพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งพุทธกาลมีนายแพทย์คนหนึ่งมีนามว่า หมอชีวกะโกมารภัจท่านเป็นผู้โชคดีมาก ที่ไม่เพียงแต่จะเป็นแพทย์หลวงที่ถวายการรักษาพระราชาเท่านั้น แต่ยังได้เป็นแพทย์ประจำพระองค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คอยถวายการรักษาอาการประชวรของพระพุทธองค์อีกด้วย นับเป็นผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐที่ได้รับหน้าที่อันสูงส่ง ซึ่งเรื่องราวชีวประวัติของท่านน่าศึกษาและยึดถือเป็นแบบอย่าง ดังเรื่องราวต่อไปนี้ วันหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสาร ราชาผู้ครองนคร ทรงประชวรด้วยโรคริดสีดวงทวาร หมอชีวกะก็ได้ถวายการรักษาจนพระองค์ทรงหายพระประชวร พระเจ้าพิมพิสารจึงมีรับสั่งให้พระสนม500นาง ถอดเครื่องประดับทั้งหมดมากองให้หมอชีวกะ แต่หมอชีวกะก็ไม่รับ พระเจ้าพิมพิสารจึงทรงแต่งตั้งให้เป็นแพทย์ประจำพระองค์ โดยมีหน้าที่รักษาพวกนางฝ่ายในและพระภิกษุสงฆ์และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หมอชีวกะ จึงได้รับตำแหน่งแพทย์ประจำพระองค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ครั้งหนึ่ง หมอชีวกะได้ถวายการรักษาพระเจ้าจันทปัชโชตแห่งกรุงอุชเชนี ซึ่งประชวรด้วยโรคผอมเหลืองจนหายประชวรได้ พระองค์จึงพระราชทานผ้าสิวยกะคู่หนึ่ง ซึ่งมีค่ามากจนไม่อาจประมาณค่าได้ให้แก่หมอชีวกะ ซึ่งท่านก็น้อมนำผ้าคู่นี้มาถวายแด่พระพุทธองค์ ซึ่งขณะนั้นพระพุทธองค์ยังไม่มีพุทธานุญาตให้ภิกษุรับผ้าจากคฤหัสถ์ หมอชีวกะ จึงเป็นบุคคลแรกที่ทูลขอพุทธานุญาตให้ภิกษุรับผ้าจากคฤหัสถ์ได้ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาต จากนั้นพระศาสดาก็ตรัสอนุโมทนาคาถาแสดงธรรมแด่หมอชีวกะ ในเวลาจบพระธรรมเทศนา หมอชีวกะก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน หมอชีวกะโกมารภัจนั้นเป็นอุบาสกผู้สร้างคุณประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนาหลายอย่าง เป็นผู้มีส่วนสำคัญที่ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในครั้งพุทธกาล อีกทั้งตัวท่านเอง ก็มีความรักความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก ด้วยเหตุนี้ ในเวลาต่อมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราจึงทรงแต่งตั้งหมอชีวกะโกมารภัจให้เป็นอุบาสกผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลายในด้านผู้เลื่อมใสในบุคคล
หลังจากนั้นไปแล้วก็มี พัฒนาการในเรื่องของจีวรอีกหลายอย่างทีเดียวเช่น พระองค์ทรงกำหนดเรื่องของผ้าจีวรว่า สามารถใช้ได้จากผ้าที่ทำมาจากวัสดุอะไรได้บ้าง พระองค์ทรงอนุญาตเรื่องของน้ำย้อมจีวร ว่าให้ย้อมจากอะไรได้บ้างอย่างนี้เป็นต้น รวมกระทั่งรูปแบบของจีวร ที่ให้ท่านพระอานนท์เป็นผู้ทำเนี่ย อันนี้ก็มาในภายหลังเหมือนกัน แต่ที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ย แบกจีวรแบกข้าวแบกของกันพลุงพรังเนี่ย พระองค์จึงตรัสว่านะ คนพวกนี้นี่เพิ่งบวชมาใหม่ๆเนี่ยยังไม่ทันไรเลย ก็เวียนไปสู่ความเป็นผู้มักมากคือหมายความว่ามีข้าวของสัมภาระมากจนเกินไป พระองค์จึงทรงทดลองด้วยตัวของพระองค์เองเนี่ย ด้วยการ ไปนั่งอยู่เนี่ยในฤดูหนาวเนี่ยพระองค์นั่งอยู่ที่กลางแจ้ง แล้วก็ทรงนุ่งจีวรเนี่ยหรือก็นุ่งผ้านุ่งเนี่ยผืนเดียว พระองค์ก็ดูว่า ดูนะ ว่าผ้าแค่ไหนถึงจะพอสำหรับพระภิกษุสงฆ์แม้ขณะในเวลาที่เป็นหน้าหนาว เพราะฉะนั้นพอพระองค์ลองนุ่งผ้าผืนแรกอากาศมันยังไม่หนาวเท่าไหร่ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยสักประมาณ 4 ทุ่มขึ้นไป ปฐมยามผ่านไปแล้วพระองค์ก็รู้สึกว่าหนาว ก็ไปเอาจีวรอีกผืนหนึ่งมาห่มเนี่ยกลายเป็น2ผืนละนุ่งผืนหนึ่งห่มผืนหนึ่ง พอเวลาผ่านไปพระองค์นั่งไปเรื่อยเลย จนกระทั่ง ตีสองผ่านไป มัชฌิมยามผ่านไปพระองค์ถึงเริ่มรู้สึกหนาวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พอหนาวพระองค์ก็ห่มผ้าผืนที่3ความอบอุ่นมันก็กลับมาเนี่ยพระองค์ก็นั่งต่อไปเรื่อย จนกระทั่งถึงอรุณรุ่งเนี่ยในตอนเช้านี่ 6 โมงเช้าขึ้นไปนี่น้ำค้างกำลังตก ก็เกิดความหนาวขึ้นมาอีกพระองค์จึงห่มผ้าผืนที่4แล้วความหนาวก็หายไป สุดท้ายพระองค์จึงสรุปว่าเนี่ยนี่ขนาดหน้าหนาวอย่างนี้ บุคคลธรรมดาทั่วๆไปนี่ มีผ้าห่มสัก4ผืนเนี่ยพออยู่ได้แล้ว จากตรงนั้นเองก็เลยกลับมาเป็นสรุปไปว่า เลยมีผ้าเนี่ย ให้พระทั้งหลายเนี่ย3ผืนคือเป็นผ้านุ่งนะผืนหนึ่ง ผ้าห่มเนี่ยผ้าห่มก็คือผ้าอุตราสงหรือจีวรที่เราเรียกกันนั่นอีกผืนหนึ่ง แล้วก็มีผ้าผืนพิเศษคือผ้าทาบที่เรียกว่าสังฆาติ พระองค์ให้กำหนดเป็นผ้า2ชั้นได้เพราะฉะนั้นจาก4ผืนนั้น ก็รวมกลายมาเป็นผ้าไตรจีวรที่เรามีใช้กันในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นผ้าไตรจีวรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำหนดเอาไว้นี้ จึงเป็นผ้าที่ พระภิกษุสงฆ์ มีเท่านี้ก็พอแล้ว นี่คือความพอดี เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าถ้าหากว่าไม่มีความจำเป็นอะไรมากจนเกินไป เราก็ใช้ผ้าสามผืนนี่แหละนะกำลังพอดีแล้ว เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทดลอง ในการใช้ผ้าไตรจีวรเนี่ยแล้วพระองค์ก็พบว่าสามผืนมันกำลังพอดี ก็เลยทำให้พระภิกษุสงฆ์ตั้งแต่นั้นมา ก็พยายามใช้ผ้า ให้พอเพียงเนี่ยพอเพียงหรือพอดีกับตัวของตัวเอง ซึ่ง นอกจากผ้าสามผืนแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมาพระองค์ก็ยังอนุญาตให้ใช้ผ้าผืนอื่นๆได้ด้วย ที่เราเรียกว่าอดิเรกจีวร ยกตัวอย่างเช่นที่พวกเราใช้เช่นผ้าอาศัยอย่างนี้เป็นต้นก็ยังใช้ได้ เพียงแต่ว่าหาความพอดีให้กับตัวเองให้พอ คืออย่าให้ใช้มากจนเกินไปนะฮะตรงนี้ธรรมทายาทก็จะต้องไปนั่งดูว่าตัวของเราเองนั้นใช้ผ้าสักเท่าไหร่จะพอ แต่ว่าในระหว่างอบรม ก็ขอให้ใช้ในตามที่พระพี่เลี้ยงพระอาจารย์ท่านให้ไปก่อนนะแค่นั้นก็คงเพียงพอแล้วสำหรับพวกเรา ความพอดีตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เนื่องจากว่าในแง่ของพระภิกษุสงฆ์แล้ว การได้มีชีวิตอย่างปลอดจากความกังวลเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าหากเราไม่รู้จักความประมาณในการรับหรือการใช้จีวรแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือว่า เราจะเกิดความกังวล ทำไมถึงกังวล เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามมีจีวรมาก การดูแลเอาใจใส่ การซัก การตาก การเก็บ การจะต้องหาที่เก็บ การจะต้องบำรุงรักษา จะเป็นภาระให้กับพวกเราเนี่ยในการที่จะ ต้องคอยดูแลมันเสียเวลาไปกับมัน พอเสียเวลาไปมากแล้ว เวลาที่เราจะมีเพื่อใช้ในการประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อทำเป้าหมายของพวกเราเนี่ยคือการทำพระนิพพานให้แจ้ง มันก็จะถูกเบียดบังไป เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่รู้จัก วิธีในการรับหรือวิธีในการใช้ เมื่อนั้นจีวรนั้นแทนที่จะเป็นประโยชน์กับเราเองก็จะกลายมาเป็นปัญหากับพวกเราไปโดยปริยาย ทีนี้ถ้าถามว่า เราจะรับจีวรอย่างไร การรับนี่นะโดยปกติแล้วเนี่ยเป็นธรรมทายาทเองก็คงไม่มีโอกาส ไปได้รับจีวรอะไรจากญาติโยมสาธุชน เพราะว่ามีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงท่านคอยดูแลอยู่แล้ว แต่ว่าก็ควรจะรู้ไว้สักนิดหนึ่งว่าถ้าเมื่อไหร่จะต้องรับเราก็ขอให้รับแบบข้างน้อยเอาไว้ คือหมายความว่ามีให้น้อยเท่าที่เราพอใช้นะไม่ใช่มีไว้มากเผื่อเกินเอาไว้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะกลายมาเป็นภาระในที่สุดนะ ส่วนวิธีการใช้นี่ถ้าถามว่าใช้อย่างไรดี ก็ อยากให้เราไปดูเรื่องของวัตถุประสงค์ในการใช้ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติเอาไว้เนี่ย จากตรงนั้นนี่จะทำให้รู้ว่าการที่พระองค์ให้จีวรกับพวกเรามา พระองค์อยากให้เราใช้งานอย่างไร ซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องดูไปที่พุทธพจน์ ซึ่งพระองค์เคยตรัสเอาไว้กับพระจุนทะเอาไว้ว่า เราอนุญาตจีวรแก่พวกเธอ ก็เพียงเพื่อเป็นเครื่องบำบัดหนาว บำบัดร้อน บำบัดสัมผัสแห่งเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลาน เพียงเพื่อเป็นเครื่องปกปิดอวัยวะ อันยังความละอายให้กำเริบ นี่เป็นพุทธพจน์ เพราะฉะนั้นถ้าสรุปว่าการที่พระองค์อนุญาตจีวรไว้นั้นเนี่ยพระองค์ต้องการอะไร ก็จะพบว่าอ๋ออันดับแรก พระองค์อนุญาตเอาไว้เพราะให้เราใช้จีวรนั้นสำหรับเป็นเครื่องบรรเทาความหนาวบรรเทาความร้อน หรืออันตรายจากฤดูนั่นเอง เช่นหนาวไปร้อนไปเนี่ย ก็จะต้องใช้ผ้าเนี่ยมาห่มช่วยนะ ประการที่สองพระองค์บอกว่าเอาไว้ป้องกัน อันตรายจากสัตว์ร้ายทั้งหลาย จะเป็นยุงเป็น แมลงอะไรทั้งหลายก็แล้วแต่เนี่ยการมีจีวรห่มอยู่ก็ช่วยทำให้ทั้งยุงทั้งแมลงเหล่านั้นไม่สามารถทำอันตรายเราได้ และก็ใช้ปกปิดร่างกายไม่ให้อุจาดตาเนี่ยคนที่ไม่มีเสื้อผ้าใส่ ก็ดูแล้วไม่เรียบร้อยเนี่ยเป็นที่น่ารังเกียจเพราะฉะนั้นเรามีจีวร เอาไว้ใช้เพื่อประโยชน์แก่ตัวเราเอง ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อความสวยงาม ดังนั้นธรรมทายาททั้งหลายเมื่อไหร่ก็ตามที่จะใช้จีวรนะขอให้ดูตามวัตถุประสงค์เหล่านี้ ซึ่ง ในภาคปฏิบัติแล้วง่ายๆก็คือว่าเวลาเราจะเดินเหินไปไหนก็ตามจะไปปรากฏตัวต่อหน้าญาติโยมสาธุชนก็ตาม จะต้องนุ่งจะต้องห่มผ้าจีวรของเรานั้นให้เรียบร้อยให้สวยงามให้งดงาม หมายความว่านุ่งห่มไปแล้วดูแล้วไม่รุ่มร่ามดูแล้วไม่น่าเกลียด ถ้าทำได้อย่างนี้แล้ว การใช้จีวรของเราก็จะกลายมาเป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธา จากการนุ่งจากการห่มของพวกเรา และก็ในขณะเดียวกันเมื่อญาติโยมเขาถวายจีวรมาให้เราใช้อย่างนี้แล้ว เราก็จะต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเรามากที่สุดอย่างหนึ่ง และก็จะต้องดูแลรักษาให้ผ้าจีวรนี้ได้อยู่กับเราไปนานๆอย่าให้มันขาดอย่าให้มันเปื่อยอย่าให้มันยุ่ยเร็วจนเกินไปนักเพราะฉะนั้นจะไปทำอะไรก็ตามก็จะต้องทนุถนอมนะฮะอย่าไปปล่อยให้เปื้อนจนกระทั่งซักไม่ออก หรือว่าปล่อยให้มีกลิ่น เหม็นจากเหงื่อใครของเราบ้างเนี่ยก็ต้องทำความสะอาด ซักล้างให้เรียบร้อยนะแล้วก็จะได้ทำให้จีวรนี้คงอยู่กับเรานานๆเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองถ้าหากว่าเราเป็นผู้รู้จักในการ รับและรู้จักในการใช้จีวร โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความประมาณหาความพอดีให้เจอ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราหาความพอดีเจอเนี่ย จะเกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรมของเราในระยะยาวด้วย เพราะว่าคนที่หาความพอดีเจอให้กับตัวเอง จะรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้องฝึกใจของเรานั่งสมาธิวางใจของเราไว้ที่ศูนย์กลางกาย เราจะหาความพอดีของการวางใจอย่างไรเนี่ย ตรงนี้จะช่วยเราได้เพราะฉะนั้นเบื้องต้น ให้เราฝึกจากภาคหยาบ คือการประมาณในการใช้และในการรับจีวรให้ดีหาความพอดีให้เจอจะได้เกื้อกูลแก่การปฏิบัติธรรมของเราต่อไป ก็สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน